สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ช่องว่าไงจ๊ะเกมเมอร์ วันนี้ จากไม่ใช่สิจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะทำหมวกของตุ่น 60 นะฮะผมก็ วัตถุดิบที่ผมยังขาดอยู่นะ ก็จะมีพัด มีพัด กับ ดวงตาเนาะ ดวงตาก็ให้ใช้ ปอกคอกับเศษมืด อันเล็กเนาะ ที่ drop จาก96 วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปหาพัดกัน ด่าน 9/2
ไอ้หนู
แล้วแบบเป็นแบบ อยากจะแบบมาแชร์ว่าตุ่นก็สามารถที่จะลงได้นะด่านเนี้ย ด่าน 9/2 เนี่ยไม่ได้ยากเท่าไหร่ จากการลองผิดลองถูกเนาะผ่าน 14 แล้วก็ไม่ผ่านอีกหนึ่ง จากที่ผมไปทดสอบมา แบบว่าเราควรวางป้อมยังไง อะไรอย่างเงี้ย
ทำให้เต็มที่นะ ฉันจะเอาใจ
หลักๆของตุ่นเพื่อนๆคือ ตุ่นอะตัวตุ่นอะไม่ตัวของตุ่นเองอะไม่ได้เก่งแต่สิ่งที่ตุ่นเก่งก็คือป้อมของตุ่นนะ เริ่มเกมมาสำหรับผมผมจะวิ่งมาทางซ้ายเลย ใครมีชุดแฟร์ก็สับก็ได้ไม่ต้องสับก็ได้นะ แล้วก็ตั้ง ทางเดินตรงนี้
ออโต้ไจโรกัน
ต้องดูหน่อยเพราะว่า แค่เราไปจ้องหน้ามอนพวกเนี้ย <laughs> มันก็วิ่งมาหาเรื่องเราเลย <laughs> นักเลงมากอะเพื่อนๆโคตรโคตรสุดจัดอะ แบบมองหน้าไม่ได้เลยอะ
เสร็จแล้ว
มองหน้าทีวิ่งใส่เลยอะ แหมจิตใจทำด้วยอะไร ก็สำหรับ เพื่อนๆนะครับก็ จะตั้งบริเวณตรงเนี้ยเข้าไปข้างในอะไรอย่างเงี้ย ตั้งไว้ประมาณ
ออโต้ไจโรกัน
8 ถึง 10 ป้อม นะผมแนะนำ8 ถึง 10 แล้วค่อยๆล่อมา คือเราหาพัดใช่ไหมอันดับแรกคือเราต้องไปล่อก่อนเลยไอ้ตัวสีม่วงอ่ะ มอนม่วงอ่ะไปล่อก่อนเลย ไปล่อมันมาหาเราอ่ะ
กัน
เพราะว่าเราจะได้รู้เลยไงว่าแบบ drop ไม่ drop ถ้าสมมติเพื่อนๆไม่อยากจบด่านเนาะก็แค่ไปล่อ3ตัวมาให้มันโดนยิงถ้าสมมติว่ามัน drop แล้วก็วิ่งไปให้แครอทฆ่าเราแล้วก็เก็บของ มันจะเป็นวิธีที่1นะ แต่ถ้าเป็นวิธีที่2ก็คือเก็บผ่านเลยก็คือล่อมาทั้งทีละตัวเลยล่อฝั่งนู้นมาล่อฝั่งนี้มา ก็คือแบบเอาผ่านอะเพราะว่ามันก็ตอนท้ายมันก็แบบถ้าเราอยากหาทั้งหมดนะหาไปขายแล้วก็ล่อหมดแมปเลย เราไม่ต้องมันง่ายอยู่แล้วสำหรับตุ่นนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ก็ตั้งกี่ป้อมแล้วล่ะ6 7อ่ะอีกป้อมหนึ่งเดี๋ยวผมตั้งอีกป้อมหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมไปวิ่งล่อเลย สำหรับผมนะผมจะมีซับกิ้งก่าเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เล่นตุ่นแล้ว ไม่มีซับกิ้งก่าก็ไม่เป็นไรนะ
ออโต้ไดโรกัน
ได้เหมือนกัน รอเลยตัวนู้นก่อน ตัวไกลสุดก่อนเนี่ยตัวเนี้ยมองหน้าเดินผ่านก็เอาเรื่องละ ไปวิ่งเลยเพื่อนๆ วิ่งขึ้นบน แล้วก็ลงมาข้างล่าง เปลี่ยนเซตหน่อย จะได้อยู่ได้นานๆ ยังไล่ผมอยู่ ก็ช่วยๆหน่อย
โอตา
ยิง mortar shot ยิงอะไรช่วยหน่อย
เมกาแฮมเมอร์
จะได้ตายไวๆเนาะ โอ้โอ้ ก็ระวังจุดๆนี้ด้วยที่ว่ามันจะ warp มาตี ก็ดู ให้ตรงนี้ตายก่อนนะค่อยไปล่อมาใหม่ เพราะถ้าสมมติไปล่อมาใหม่เลยนี่มันจะแบบ พลาดได้นะ หิวเลือดก่อนนะ ผมมีซับกระต่ายด้วย ไปล่อตัวไกลๆมาก่อนเลย ลำบากหน่อยแต่ก็อุ๊ย อุ๊ยไหนนะ มองหน้าก็เอ้ยเอ้ย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมันจะมีเสียงมันจะเป็นเสียงเหมือนเลียลิ้นอ่ะยับยับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหสายจุก เดดบายเก่าโอ้โหเดดบายเก่าเดดบายเก่า อ่าฮะ แล้วก็กด synchro ย้ำอีกสักรอบ โอเค ไม่สนใจเราแล้ว
ยิง
อันนี้ก็เป็นผ่านจุด ของ ตัวสีม่วงแล้วก็แครอทเนาะพริกหยวก เห็นไหมเพื่อนง่ายไหม นั่งยืนดูเฉยๆเลยก็ได้ ไม่รู้ว่าจะ drop ไหม ส่วนเราหาพัดนะไม่ได้มาหานวมแต่ผมจะมา แนะนำเพื่อนๆเฉยๆว่าตุ่นก็สามารถที่จะพาได้นะอันเนี้ย หลังจากที่เราเคลียร์จุดตรงนั้นเสร็จนะเพื่อนๆ ก็ให้เรามาตั้งตรงกลางเลย ตั้งตรงกลางตรงนี้ เดี๋ยวผมจะตั้งป้อมหนึ่งไว้ตรงนี้เพราะว่ามันจะมีแบบ มะพร้าวอ่ะมันจะมาเดินติดต้นไม้ตรงเนี้ย เวลาเราล่อมาผมก็เลยไปตั้งไว้ตรงนั้นซะหน่อย แล้วก็ใส่ชุดแฟชั่นหรือเซ็ตชาของเพื่อนๆนะแล้วก็ เอาให้มันป้อมจะได้อยู่นานๆเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเรามันจะแบบ ยังไงอะพอฆ่าหมดทุกตัวเนาะ9ตัวมันก็จะมีอีก3ตัวเกิดอยู่ตรงเนี้ยกลางเลย มันเหมือนกับว่าเราแบบสร้างดักไปในตัว คือด่านนี้มันก็จะจบ ถ้าทำแบบผมนะมัน มาคนเดียวอ่ะมันก็ไม่มีตัวตีด้วยก็จะจบ ก็จะจบที่ประมาณ4นาที
ออโต้ไดโรกัน
ไม่ใช่สิ ไม่4นาทีก็จบประมาณ8ถึง10นาทีได้นะถ้าผมทำแบบเนี้ยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆแบบ ไม่มีตี้ไม่มีอะไรเราก็มาสามารถลงคนเดียวได้ด่านเนี้ย ลงสบายๆ ไม่เหนื่อยมาก
เสร็จแล้ว
อันนี้ก็ตั้งสัก8ป้อมก็ได้ แล้วก็ไปวิ่งลอกก่อน หรือจนกว่า synchro จะ reload เสร็จนะ synchro ที่ cooldown 30วิตรงเนี้ย แล้วก็ตั้งไว้ก่อน จนกว่า synchro รอ synchro จะมา อีกป้อมหนึ่งแล้วกัน เราจะไปล่อเลย
ไดโรกัน
เซตไปวิ่งล่อเลย เราล่อก็คือเราจะล่อตัวตรงกลางนะ แล้วแต่รอบนะ ไม่รู้ว่ามันจะเดินแบบไหน บางทีเรายิงไปทีเดียวมันก็อาจจะหันมาหาเรา3ตัวเลยนะ นี่แบบนี้ เราก็วิ่งล่อมา ระวังดีๆนะ ลูกบอลเนี่ยแบบแรงมากเลย โดนทีละ90โอ้โห หน้าหักเลยอะ บางทีก็อาจจะติดรั้วนะ ระวังหน่อย ล่อมา ปุ้งปุ้งปุ้ง วิ่งล่อมาให้มันเข้ามาในอาณาเขตป้อมเลย ซิงโค หลบมุมก็ได้ ตั้งป้อม เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะ มันก็จะแบบนู่น ไปไกลนู่นเลย เห็นไหม ก็มาดันตูดมันหน่อย
มัดพิฆาตค้อนพิฆาต
ค่อยๆดันเข้าไป
สกายกริว
ค่อยดันเข้าไปเรื่อยๆ อุ้ย อยู่ดีๆก็สนใจกันเฉยเลย วิ่งล่อมา เข้ามาแล้ว อันนี้ก็จะง่ายหน่อยนะ เพราะว่าอยู่ดีก็หันมาโฟกัสเราแบบเร็วมากอะ ดูว่าเขาจะยิงลูกบอลใส่เราไหม อ๋อไม่ละ
ออโต้ไดโรกัน
ก็ยังยิงอยู่ เห็นไหม โอเค3ตัวสุดท้ายเกิดมาเนี่ยเราก็เตรียมกด synchro ใหม่อีกรอบเลย เพราะเรา reload มาแล้ว เป็นอันเสร็จ เราก็นั่งดูได้เลยว่ามันจะอะไร มันจะ drop ไหม มันจะอะไรไหม ก็จะเป็นวิธีผ่านง่ายๆของตุ่นเนาะ ใช้เวลาหน่อย แต่ก็ปลอดภัย ลงคนเดียวได้ด้วย โอเค Mission complete สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ลงอยากไม่มีตี้ก็มาลงแบบผมได้นะ ช้าแต่ชัวร์ ก็ แล้วแต่ดวงของเพื่อนๆด้วย ก็คือวันนี้ผมก็จะลงด่านนี้แหละ จนกว่าผมจะได้พัด แล้วเดี๋ยวผมก็จะไป ได้พัดเสร็จผมก็จะไปลงปอกคอ แล้วเดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปนะ คลิปที่ผมไปหาปอกคอกัน ว่าผมไปหายังไง ทำยังไงถึงจะได้ปอกคอมา ก็จะมีสองวิธีก็จะมีซื้อกับหาเองเนาะส่วนผมก็จะเป็นหาเอง ไม่อยากเสียตังค์นะเนาะ โอเคครับ กลับกิวแล้วกัน ก็ วันนี้ผมก็จะหาพัดนี่แหละ แล้วถ้ายังไงเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอีกทีเนาะว่า เราจะทำหมวกคลิปที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณนะครับผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ของเพื่อนๆก็ขอขอบคุณครับผม ที่เข้ามาชมคลิปของผม ชอบก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ให้มีกำลังใจในคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ